各位家长、同学们，大家好！欢迎大家跟老师一起学汉语，好吗？今天我们的课文是《我的家庭》，我的家庭，你们准备好了吗？如果准备好了，我们去上课吧。สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ปกครองทางบ้านแล้วก็เด็กๆทุกคนเลยนะคะ พบกับเราชื่ออีกแล้วค่ะ เราชื่อกระแต วันนี้เราจะมาในหัวข้อของบทเรียนคือ我的家庭我的家庭ครอบครัวของฉัน ครอบครัวของฉัน อ่า ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วเราไปเริ่มเรียนกันเลยค่ะ这个是我的家庭อ่าทีนี้นะคะเราจะมีเอ่อเพลงเกี่ยวกับคุณแม่มาให้เด็กๆฟังด้วย เดี๋ยวเด็กๆลองร้องดูนะคะ อ่า เป็นเพลงที่โลกนี้ไม่มีใครที่ดีเท่าคุณแม่แล้ว อ่า เรามาลองฟังกันเลยค่ะเสียงเบานิดหน่อย
世上
只有妈妈好，有妈的孩子像怀抱，
投进
妈妈的怀抱，
幸
福将不了。世上只有妈妈好，有爹的孩子像根草，离开妈妈的怀抱，幸福哪里
找？
世上โลกใบนี้ เป่ากอด
世上只
有妈妈好，有妈的孩子像怀抱，拥进妈妈的怀抱，幸福享不了。世上只有妈妈好，养大的孩子像根草，离开妈妈的怀抱，幸福哪里找？ นะตรงนี้เขาบอกว่า我爱你妈妈บอกรักคุณแม่นะคะ อย่าลืมเด็กๆอย่าลืมไปบอกรักคุณแม่นะคะ我爱你妈妈เจออ่าต่อไปนะคะเราจะเริ่มเรียนคำศัพท์คำแรกเลยค่ะคำศัพท์คำแรกคือ外公外公外公อ่า你们认识吗外公อ่า这个是外公อ่าเมื่อกี้นะคะเด็กๆก็ลองสะกดดูอ่าเป็นตัวนี้เลยค่ะ W I Y G องกง W I Y G องกง 外公ไหว้กงแปลว่าคุณตาลำดับขีดของไหว้กงจะเป็นแบบนี้นะคะเด็กๆเราจะเขียนลำดับขีดตามนี้เลยค่ะอ่าเด็กๆเห็นไหมเอ่ยอ่า这里是หนึ่งสองสามสี่อันนี้คือคำว่ากงนะคะเด็กๆมาจากคำว่าไหว้กงไหว้กงไหว้กงแปลว่าคุณตานะคะไหว้กงคุณตาอ่าคุณตาต้องคู่กับอะไรนะคุณตาก็ต้องมาคู่กับคุณยายถูกไหมคะต่อก่อนที่เราจะแนะนำก่อนที่เราจะไปหาคุณยายเราแนะนำก่อนอ่านี่ประโยคเขาบอกว่า这是谁这是谁นี่คือใคร这是谁นี่คือใครนี่คือคุณตาแล้วก็ใช้ไวยากรณ์คำว่า这是ตามด้วยไหว้กงเลยค่ะเด็กๆอ่า这个说อ่า cursor ไม่ชี้这是外公这是外公นี่คือคุณตาของนี่คือคุณตานี่คือคุณตา这是外公หรือเด็กๆจะเอาไปใส่คำว่า我的ก็ได้เด็กๆเรียนแล้วจำได้ไหมเอ่ยเรียนคำว่า我的แล้ว我的ของฉันคุณตาของฉัน我的外公我的外公คุณตาของฉันอ่าเด็กๆลองไปพูดดูนะคะ这是谁นี่คือใคร这是外公นี่คือคุณตาของฉัน我的外公คุณตาของฉันนะคะ 第二个生词外婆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 แปลว่าคุณยายค่ะ คุณยายคู่กับคุณตานะเด็กๆ คุณยายคู่กับคุณตานะ จะเอาคุณยายไปคู่กับคุณปู่ได้ไหม ไม่ได้ ต้องเอาคุณยายคู่กับคุณตาเท่านั้น คุณตาไปคู่กับคุณย่าได้ไหม ไม่ได้ คุณคุณตาต้องคู่กับคุณยาย เพราะฉะนั้นเราเรียนแล้วสองคำมี外公外婆一起在外公外公外婆一起在外公กับ外婆อยู่ด้วยกันนะคะ外公外婆外婆แปลว่าคุณยาย เราซื้อเอาคำว่าโผมาเด็กๆจะได้จำได้นะคะ อันนี้เป็นลำดับขีดของคำว่า外婆เอาแต่คำว่าโผมานะคะโผโผ这个วิธีเขียนเขียนแบบนี้เลยค่ะเด็กๆ อ่า เด็กๆเห็นไหมเอ่ย เขียนแบบนี้เลย อ่า这个เด็กๆต้องฝึกเขียนตามเลยนะคะ ฝึกเขียนตามที่เราสอนเลยค่ะ ลำดับขีดเป็นแบบนี้เขาเรียกว่าปี่หัว ปี่หัวเด็กๆรู้แล้วใช่ไหม一二三四五六七八九十十一一共有多少呢ทั้งหมดมีเท่าไหร่คะ มีสิบเอ็ดปี่หัวมีสิบเอ็ดลำดับขีดค่ะ ได้สองคำแล้ว外公外婆外公外婆一起在外公外婆一起在อ่าคุณตา外公คุณยาย外婆好吗คำต่อไปค่ะ อ่า นี่คือใคร เด็กๆจะพูดว่า这是谁这是谁这是谁นี่คือใคร这是我外公这是我外公นี่คือคุณยายของฉัน这是我外公这是我外公นี่คือคุณยายของฉัน อ่าโอเคไหม外婆外公这个第三个生词爷爷爷爷
ผมรักไอแดดอุ่น ๆ ในยามเช้า
爷爷อ่า这个是爷爷อ่า爷爷是คุณปู่อ่าได้แล้วสามคำ
你出现怎么
爷爷คุณปู่
时间没
อ่า
住
ลำดับขีดของ爷爷ลูก
梦
อ่าเรามานับพร้อมเลยค่ะ 一二
恋人，
三四
可是你却
五六เด็กๆเห็นไหมความแตกต่างคือเยเย่เนี่ยเขาจะมีไม้เท้าอ่าเด็กๆมาดูตรงนี้เลย
你的酒馆对我
อ่าตรงไหนนะ
了药，
อ่าเยเย่นี่เยเย่ตรงนี้ลูก
了头。
请告诉我今后
ตรงนี้ค่ะ ตรงนี้เห็นไหม เป็นเหมือนไม้เท้า นี่ตรงนี้ ตรงนี้ค่ะ มันจะเหมือนไม้เท้า อ่ะ 一二三四
我要。
五 อันที่อู่กับอันที่หก อู่กับเลี้ยว เป็นเหมือนไม้เท้าเห็นไหมคะ一二三四五六 นี่ตรงนี้เหมือนไม้เท้าเลย เด็กๆก็จำเลยว่าเป็นไม้เท้าของคุณปู่ คุณปู่มีไม้เท้า ใช้คำว่าเยเย่เยเย่เยเย่คุณปู่ โอเค อ่า这是谁？这这是谁？这是谁？这是我爷爷。这是我爷爷。อ่าลองพูดดูได้ไหมเอ่ย อ่า ถ้าจะถามว่านี่คือใครเด็กๆจะพูดว่า
感动欢喜，
ถ้าเด็กๆจะบอกว่านี่คือคุณปู่เด็กๆจะพูดว่า
习惯了时间的
เออได้ไหมคะ这是谁？这是我爷爷好吗？爷爷คุณปู่ อ่า มีคุณปู่ก็ต้องมีคุณย่า คุณย่าเรียกว่า奶奶
但在我
奶奶
靠。
奶奶คุณย่าเรียกว่า奶奶奶奶คุณย่า อ่า奶奶这样写เนาะ
笑。
ลำดับขีดเป็นอย่างนี้เลยนะลูก ถ้ามันเร็วไปเด็กๆก็หยุดคลิปวิดีโอแล้วก็จดตามได้ค่ะ一二三四五哎，这个一共有五笔画是吗？奶奶奶奶奶奶老师问นี่คือใครภาษาจีนจะพูดว่า这是谁？这是谁？这是谁？这是我奶奶。นี่คือคุณย่าของฉัน这是我奶奶。这是我奶奶。嗯，很好。我们学过了四个生词，เรียนไปแล้วสี่คำ มีอะไรบ้าง 一外公คุณตา二外婆คุณยาย三爷爷คุณปู่四奶奶คุณย่า ได้ไหมคะ这个是很简单的，这个很简单，简单，简单แปลว่าง่ายมากป้าป่ะป้าป่ะป้าป่ะ อ่า爸爸是什么意思呢คุณพ่อ คุณพ่อ อ่า这个是爸爸ลำดับขีดเป็นแบบนี้เลย มีคิ้ว มีหนวด มีปาก เป็นคุณพ่อ ป้า一、二、三、四、五、六、七、八，这个是爸爸，爸爸，爸爸，好吗？这个是爸爸呢。อ่า接下来看นี่คือใครเราพูดว่าไงนะทบทวน这是谁这是谁นี่คือคุณพ่อของฉันนี่คือคุณพ่อของฉันก็คือ这是我爸爸这是我爸爸这是说这是我爸爸นี่คือคุณพ่อของฉัน这是我爸爸嗯很好
去吧，别管那是一个玩笑还是
接下来是
其实并不复杂。
อ่ามีคุณพ่อต้องมีอะไรคุณแม่สิคะคุณมีคุณพ่อก็ต้องมีคุณแม่这个是妈妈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 แปลว่าคุณแม่คุณแม่นะคะลำดับขีดของคุณแม่เป็นแบบนี้เลย
我还是从前那个少年。
อ่าเด็กๆดูอันเนี้ยตรงเนี้ยเป็นตัวเรานี่คุณแม่เห็นไหมนี่ตัวเรานี่คุณแม่กอดกันนะลำดับขีดเป็นแบบนี้เลยโอ้ยอ่ากดผิด这个一二三四五六一共有六笔画是吗มีทั้งหมดหกลำดับขีดค่ะเด็กๆหกลำดับขีดเด็กๆลองฝึกเขียนดูนะคะมาม่ามาม่านี่คือใคร这是谁这是谁นี่คือใคร这是谁นี่คือแม่ของฉัน这是我妈妈这是我妈妈นี่คือแม่ของฉันนะคะอ่าคำต่อไปเลยค่ะเด็กๆ这个
天空天蓝的
哥哥
中，
哥哥
孤单
哥哥
走。
哥哥แปลว่าพี่ชายพี่ชาย哥哥อ่า เกอเก๋อแปลว่าพี่ชาย คนนี้เป็นพี่ชายนะคะ อ่า这个ลำดับขีด พี่ชายจะมีปากเยอะ เด็กๆจำคำว่าโขได้ไหม เนี่ย ตรงเนี้ยเป็นคำว่าโขที่แปลว่าปาก เด็กๆก็จำไว้เลย พี่ชายจะมีปากเยอะๆหน่อย เกอเก๋อ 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 พี่ชาย เกอเก๋อ เกอเก๋อ พี่ชาย อ่า นี่คือใคร这是谁这是谁这是谁นี่คือใคร这是我哥哥这是我哥哥นี่คือพี่ชายของฉันนั่นเองนะคะเด็กๆ อ่า接下来是姐姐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 แปลว่าพี่สาว这个是他的是姐姐的อ่าเจียเจียแปลว่าพี่สาวนะคะ นี่ไง คนนี้คือเจียเจีย คนนี้เป็นน้องสาวนะคะ เจียเจียลำดับขีดก็จะเป็นค่ะเด็กๆ อ่า เด็กๆก็ดูตามแล้วเด็กๆก็ฝึกคัดเลยนะคะ เจียเจียเป็นแบบนี้ค่ะ โอเค ยากไหม เด็กๆลองทำดูนะคะ ไม่ยากเลย很很简单简单就是很ง่าย很容易容易也是ง่ายคำว่าง่ายนี่ได้สองแบบเลยนะ简单和容易简单容易简单容易ง่าย这个是姐姐姐姐พี่สาวนะคะอ่าเราจะบอกว่านี่ใคร นี่คือใครนะ这是谁这是谁นี่คือพี่สาวของฉัน这是我姐姐这是我姐姐这是我姐姐นี่คือพี่สาวของฉันนะคะ这是我姐姐อ่า ยากไหม ไม่ยากเนาะ ลองไป这个是弟弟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 就是น้องชาย น้องชายคือตี้ติตี้ติคือน้องชายนะคะเด็กๆ อ่า เราจะพูด เราจะเขียนลำดับขีดน้องชายยังไงเอ่ย เราก็มาดูเลย ลำดับขีดน้องชายเริ่มจากข้างบนก่อน เด็กๆสังเกตได้เลย ปกติตัวอักษรจีนจะเขียนบนลงล่าง หน้าก่อนหลัง ในก่อนนอกนะคะ แต่ละลำดับขีดเนี่ยเขาจะมีชื่อของภาษาจีนด้วย แต่แต่เด็กๆต้องฝึกเขียนให้ได้ก่อน เราซื้อจะสอนว่ามันชื่ออะไรบ้างแต่ละอัน โอเคไหมคะ คำนี้คือคำว่าตี้ติ ตี้ติ แปลว่าน้องชายนะคะ ตี้ น้องชายคือคนนี้เลยโอเค这是谁这是谁นี่คือใคร这是我弟弟这是我弟弟นะนี่คือน้องชายของฉัน这是我弟弟这是我弟弟นี่คือน้องชายของฉันคนนี้นะคะคนตัวเล็กๆเนี่ยค่ะ弟弟นะคะอ่าต่อมาคำนี้คือคำว่า妹妹妹妹妹妹อ่า妹妹ลำดับขีดของ妹妹เป็นอย่างนี้เลยคะ妹妹แปลว่าน้องสาว妹妹น้องสาวคนนี้นะคะคือ妹妹妹妹妹妹น้องสาวลำดับขีดเป็นอย่างนี้เลยลูกอ่าลำดับขีดเป็นอย่างนี้ค่ะ一二三四五六七八一共八笔画是吗？ OK，很好，我们学过了多少生词啊？คุณตา外公คุณยาย外婆คุณปู่爷爷คุณย่า奶奶คุณพ่อป้าป่ะคุณแม่妈妈พี่สาว姐姐พี่ชาย哥哥น้องน้องสาว妹妹น้องชาย弟弟อ่าเด็กๆลองทบทวนดูนะคะว่าเด็กๆเรียนอะไรบ้างเอ่ยอ่าไหนเราลองกลับไปทบทวนกันเลยดีกว่านะว่ามีอะไรบ้างอ่า第一个生词是外公是吗？外公คุณตา外婆外婆คุณยาย爷爷爷爷คุณปู่奶奶奶奶คุณย่าป้าป่ะป้าป่ะคุณพ่อ妈妈妈妈คุณแม่ 哥哥哥哥哥哥พี่ชาย 姐姐姐姐姐姐พี่สาว 弟弟弟弟弟弟น้องชาย 妹妹妹妹妹妹น้องสาว好的，现在我们结束了，我们的课文要没有了，要下课了。希望大家快乐汉语跟老师啊。ค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็บทเรียนก็จบลงไปแล้ว หวังว่าเด็กๆทุกคนจะมีความสุขกับเหล่าซือนะคะสำหรับวันนี้เหล่าซือไปก่อนแล้วค่ะ แล้วเราก็ทบทวนนะคะ เดี๋ยวเราซือจะให้ทำการบ้านแนบไปกับบทเออแนบกับคลิปวิดีโอที่เราซื้อถ่ายนี้เลยนะคะ เด็กๆก็ทำการบ้านส่งกันด้วยนะ โอเค บ๊ายบายค่ะ
进入深夜，我期盼天明，云空断泪，雨如。